เลย
อ๋อเปิดคลิปจิ
ครับ วันนี้เมนู กุ้งแช่น้ำปลาสูตรภัตตาคารครับพี่น้อง ครับผม ไปเบิ้งเลยครับโซ Channel สวัสดีครับ
ในส่วน
ครับวันนี้คุณโซ Channel จะมาจัดเมนู กุ้งแช่น้ำปลาสูตรภัตตาคาร จะเหมือนไม่เหมือน ตามไปดูกันเลยครับผม เริ่มต้นครับแกะเปลือกกุ้งก่อนครับเนาะ มันสิคือบ่มันนี่คือบ่ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง เอาแกะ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  ดับเลยนะ ว้าดับไว้ดับไว้พักไว้หนึ่ง อยู่ลบยี่ดีสูตรนี้เป็นสูตรภัตตาคารครับผม มันสิคือหรือบ่คือก็ตามเบิ้งครับผมตามเบิ้งครับผม แบบครับเก็บเปลือกกุ้งแล้วเดี๋ยวไปล้างมันออกก่อนผมเอามันออกก่อนล้างออกก่อน ครับเด้อ โอเคพักไว้พักไว้ให้รอใช่พักไว้ แล้วมาผ่าล้างครับเด้อเอาขี้ออกครับผม
ผ่าดากผ่าลาง
นี่เอาขี้ออกไม่มีขี้ยังครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้เขาเบิ่งดู
เดี๋ยวผมเนี่ยเด้อนี่เดี๋ยวทากะล้างก่อนสูตรคนโซ่ครับผมสูตรคนโซ่ Channel
กุ้งแช่ปลาแบบ
ขี้ผมมีขี้ไปยังมีขี้เอาขี้ทิ่มครับผม แป๊บครับผมพี่น้อง บอกหาคุยคนโซ่นี่ หน้าตาบลอครับผมพี่น้องแต่ว่าจริงๆด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมทำเนี่ยเดี๋ยว ผ่าล้างครับผ่าล้างเอาขี้ก่อนผม ครับไปพอสับเลยในพอ เยอะนี่
ของแท้แบบ
ของแท้มันต้องมีเชื้อราครับผม มันจะแซ่บ <laughs> พี่น้อง เอ็มลึเอ็มลึเลยไปครับเอ็มลึเบอร์เนี้ย เอาขี้เด้อโกงมีขี้ครับเด้อข้างหลังเด้อออกไปครับผม ขี้คำว่าขี้มันก็บสะอาดมันก็ขี้มันก็ออกขี้นี่หมดอ่ะคือชื่อว่าขี้แล้ว มีแนวดีอย่างผม มันต้องทิมมันเบอร์นี้ครับขี้ลายตัวนี้ ผมเนี่ย เอามาพี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบิ้งนี่ มันจะคือสุดภัตตาคารผมนี่หัวคอนโซลบทีมเฮ้ยมันน้อย ดีกินบ่พอกิน ใส่หัวมันน้ำ ขี่ทิมไป ครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ตำเจียวนะครับเด้อ
เออเจียวเจียวเดี๋ยวมีจัดไปทีหลังเจียว ตาลมีตาตาพร้อมเหรอ
พร้อมพร้อม
ผม ขี่ผมมีกับยังครับเอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาเอาเซโซดาเซเกลืออีกทีหลังอีก แก่ข้าวครับข้าวทำมีโซดามีน้ำแข็งมันสิข้าวครับผม แต่ก่อนผม
น้ำแข็งไม่โจะเลย
เดี๋ยวหลัง ไหนไหม สูตรคอนโซลครับผม คอนโซลจะจริงๆครับเด้ออย่าบอกให้เด้อ
ติดอยู่กับเก่ง
เออพี่เวียกประมาณได้ครับ <laughs> ที่คานกันอยู่ ครับผมพี่น้องพี่น้องมาครับพี่น้องเบิ้งมันนี่ซิมเบิ้งคนโซ่ที่คือกับภัตตาคารมันนี่ เนี่ยจมบี้จมบี้ไม่ชุดไหม
จุ่มปี
เอาครับน้ำจิ้มกับเตรียมครับน้ำจิ้มรสเด็ดเตรียมเลยพริกหลายๆเลยแดงเลยมันนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งแช่น้ำปลาสูตรคนโซ่ Channel EP 2ครับมันนี่ EP แรกผ่านไปแล้วมากัดกันครับ EP แรกมากัดกันน้ำเซลซ่าอยู่ EP 2มันน่าจะมีมาครับมันนี่ โอ้ยเคียงคนโซ่นี่ โอ้ยอยากเอ่ยเลยครับผมพี่น้อง
น้อยรุ่นในตุ้มพี
ใส่หมดเลยใส่รัดเต็มกับรถแดงรถนี่จัดให้ FC เบิ้งมานี่ พี่น้องน้ำลายไหลพี่น้องเฮ้ย
อยากเขาก็อยาก
อยากเขาก็อยากเราก็อยากว้ายผมแม่ครับ เราก็อยากเขาก็อยากพี่น้องลงมือนะพักไงใส่เยอะพอแล้วพักแล้ว พริกแดงครับพริกแดง นี่พริกแดงมันนี่ให้มันจัดจ้านเลยครับผมพี่น้องมักเผ็ดหลายใส่หลาย เดี๋ยวพอโซสิปรุงน้ำจิ้มรสเด็ดให้เบิ้งมันนี่
มีกระเทียม
กระเทียมพริกแดงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวน้ำจิ้มมันตามมาเลยครับมันเร็วเร็วครับผมหิวข้าวครับพี่น้อง
ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินเลยเนาะ
กินแต่เหล้า
เอาไปเฮ็ดงาน
พี่น้องพี่น้องเบิ้งเอาเขียวกันพี่น้อง เอาล่างแล้วครับกูเอาล่างเรียบร้อยแล้ว เอาเซ่รถต้องยักมากๆครับผมพี่น้อง โซโอ้คนโซ่ แม่นโว้คนโซ่กุ้งเช่นปลาอ้าวครับพี่น้อง สูตรคนโซ่ครับสูตรคนโซ่ สูตรไฟสุดมากครับของพันนี้ ครับผมแป๊บ
ดีบ่เฮ็ดกุ้งแช่ปลาแดกเนาะ
สบายยืดไปสบายสบาย ผมมีน้ำแข็งบดเอาน้ำแข็งก้อนผมใส่เลย อย่าลีลามัน
ลูกไปได้เลย
ตำเลย กินตำเลยนะครับเอาผมมีน้ำแข็งบดเม็ดก้อนไปเลยครับผมพี่น้อง ตัวอย่างมากมายครับผมพี่น้อง เอาแบบสไตล์คุณโซ่นี่แหละครับผม
ซากอยู่หนใดบัดนี้
จีเลาะครับจีเลาะคือสาครับพี่น้อง จีครับเบิ้งคุณโซ่ครับเปิด แป๊บแป๊บ เขย่านะครับผมเผื่อความซ่า กันข้าวครับบ่ให้ข้าวเขาเนี่ยบ่ให้ข้าว ในการแข็งให้กุ้งมันแข็งมันโบ มันโบแบบเละเนื้อมันโบเหลวครับผมมันแข็ง
ถูกแสดงบนหม้อเด้เนี่ยเด้
เดี๋ยวเขาสีค่อยๆเริ่มเดี๋ยวมันสีกุ้งมันสีเปื่อย ครับพี่น้องเขาจะจัดเรียง โอ้ยพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวครับพี่น้องเบิ้งมานี่ เสียบเสียบกันแล้วเบิ้งมานี่ครับผมพี่น้อง ซูโซ่นี่ทิมหัวเด้อหัวบ่ทิมเด้อเอาไปหัวเด้อ
เสียดาย
เสียดายครับเสียดายพี่น้อง ว่าเขารัดน้ำจิ้มมากินได้หมดแหละหัวเฮอก็เลย ครับ เดี๋ยวโซ่เซ่จะหาที่ครับหานาที ครับน้ำจิ้มก็เริ่มตำครับผม ครับทำไว้พักหน่อย
เอา
ครับพี่น้องหาที่ผมเดี๋ยวผมกุ้งมาได้ไหม กุ้งมาเลี้ยงครับมาเลี้ยงครับมาเลี้ยงเลยวันนี้เลี้ยงเลย
น้ำตาลในจูก็เลยหลาย
เดี๋ยวจะค่อยว่ากันตอนนั้น เดี๋ยวสูตรนี้น้ำโซดาผมมาล่างครับเอากินเลยโซดานี่น้ำโซดานี่ พอครับจัดเลี้ยงครับเลี้ยงจัดความสวยงามครับมันนี่ พอพักเลยเจอลงแล้ว เจอไทยเลย น้ำจิ้มเดียว เอาเกลือซอยครับ ใส่น้ำปลาอะไรเปลืองน้ำปลาเอาเกลือซอยน้ำ พี่น้อง เกลือ น้ำตาล ครับพี่น้องน้ำตาลมักหวานใส่หลายครับผม แล้วก็โอ้โหขาดบ่ได้ครับพี่น้อง หัวใจสำคัญโอมามิ ใส่หลายเสพหลายครับพี่น้อง เอ็มลึเอ็มลึครับพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาครับผมน้ำปลา
น้ำตาลบุละลาย
ต้อง
ลวกกันเลย
น้ำปลามะนาวเลย มะนาวเลย
มันตู้
อยู่เลยดิ
ลองดู
ลงมา FC เรียกตรงไอ้กี้เลยเนาะ
โหล
ครับพี่น้อง มันต้องรสต้องจัดครับจัดจ้านเปรี้ยว หวาน เค็ม นี่โคโซใส่อยู่3หน่วยครับผม3หน่วยครับพี่น้อง
มะกอกระโบไซบ่
ผมไม่เนี่ยครับ บอกเดี๋ยวกินเมียยำ ครับผมเดี๋ยว3หน่วยครับเนาะ โอ้ยมะนาวผมมีน้ำครับเว้ย น้ำพื้นน้ำพื้นหน่อยใช่ปะ
มะนาว มันเป็นมะนาวเดือนห้าบ่
สงสัยพี่น้อง ไผ่กินเด็กก็ต้องกินกับผมนี่ <laughs> กดโซ่ ซวมกุ้งครับกุ้งเครือซวมพี่น้อง กุ้งเครือซวม สาโซเอวาซวม กุ้งแช่น้ำปลาคือ กุ้งซวมเจเดเซีย ครับพี่น้อง กดโซ่มาเก็ตแบบ โอ้ครับโบส่งเอาจะลูกเนาะพี่น้อง ต้องจัดครับพี่น้องนี่ เสียบแท้พี่น้องเสียบแท้ ซูโกโซ่เสียบแท้ เดี๋ยวต้องไหม ครับพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ยบัวก็ละลายนี่แหละอยู่
เนี่ยเอาไปตัวยัน
แล้วเจ้าบัวไม่เหรอ
โอเค เหมาะบุ้งเลย
มาเบิ่งโรเจอร์มันโรเจอร์ไหม
เบอร์เอ้ยลูกไอ้เบอร์ปะตะเจือท้องมาห้างไว้
เดี๋ยว ครับตอนนี้ลูกค้าก็ยากแค่ครับผม เดี๋ยวครับ กำลัง
กำลังโฆษณาป่ะนะ
พี่น้องพี่น้อง บหวานพี่น้อง มาหวานหน่อย ครับหวานหน่อย ครับเดี๋ยวคนให้มัน เข้าน้ำตาลชูรส เข้าก่อน เห็ดฟ้าผมนี่ครับเห็ดฟ้าผม
เ
ดี๋ยวเรื่อยอยู่เลย
น้ำลายแตกครับพี่น้องวะเย็น
เดอะ
น้ำลายครับมันจะจวดพี่น้อง
เย็นจะหน่อยก็จุบัว
ออกเค็มเค็มน้อย เค็มหน่อยซ้ำ
หาว่าเยอะ <laughs> มือกล้องหิวข้าวแล้ว
เพิ่มหวานครับมักหวานหน่อยมันโอเค พี่น้องโอ้ย พี่น้อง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  โคโซ่ขอรอหน่อย ครับผมเดี๋ยวครับคนให้น้ำตาลให้ชูรสคอนก่อน เดี๋ยวจบครับ
เย็นๆเลย
หอม ครับ <coughs> หอม ครับน้ำจิ้มครับผมรสเด็ดครับผมพี่น้องรสเด็ดครับผมพี่น้อง สูตร FC น้ำลายไหลครับพี่น้องมันนี่ครับพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคนเฮ็ดครับ
โอ้ยนี่ซอยบุคาครับพี่น้องกินก่อน
เกี่ยวมือมาว่าเรื่องละปัวแล้วเด้อเลย
บ้า ครับพี่น้องมา จิ้มเนี่ยจิ้มเนี่ยจิ้มเนี่ย
หิมมันนี่เลย
เนี่ย
หิมตกไหน
กุ้งมาเท เก็บนิดนึงว่ะเด็กมันเด็กโอเค เดี๋ยว
ตั้งแง้มไปจุ๊บ
บ้าเฮ้ยได้เลยอันตรายเลย
เยอะเลย
มาบุกจ้องจ้อยบุกจ้องไหม <coughs> จ้องจ้องจ้อง <coughs> นี่บ่ โอ้จองไอ้จอยบุมี่ครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าจองก่อนจองคือบวกจองจองคือช้อน ช้อนยังบุ้ย
อะไรเบิ่มตั้ง เอาเก็บไปที่บ้านซ้ำ
พี่น้อง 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 กดโซ่ Channel พี่น้อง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  เดี๋ยวกดโซ่ซิมจะตัวเบิ้งให้เด้อ พี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้โหพี่น้องงามบ่งามบ่งามบ่ครับกดโซ่ชิม น้ำจิ้มเด็ดๆแล้วก็กุ้งหวานๆครับพี่น้อง มาช่างสุดยอดเหลือเกิน ครับผม โอเคครับวิธีการเฮ็ดกุ้งแช่ปลาสูตรคนโซ่ Channel กับมิสนี่ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องคนโซ่ Channel ครับ รอคุณอาอะไรครับผมครับสวัสดีครับ